เอาจากขอนแก่นไปที่มหาสารคามครับวันเยาวชนแห่งชาติครับ จังหวัดมหาสารคามจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติ ฉลองครบวาระ 160 ปี เน้นพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นพลังสำคัญของแผ่นดินครับ ที่ห้องประชุมจังหวัดมหาสารคามครับนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชน วันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบวาระ 160 ปี ภายใต้หัวข้อ4ทศวรรษ รวมแรงแข่งขันซอยกันพัฒนา ไฟหาสันติครับ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และก็เยาวชนในพื้นที่ในเขาร่วมกิจกรรมครับ
นายรัตนพลคิดไว้ค่ะ ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามค่ะ เพิ่นได้บอกถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะว่า เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติเด็กและเยาวชนค่ะ ที่มีผลงานดีเด่นในการทำคุณประโยชน์ต่อชุมชน สังคม บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความหมาย และความสำคัญของวันเยาวชนแห่งชาติค่ะ ให้เด็กและเยาวชน ประชาชนทั่วไปค่ะได้รับทราบกันค่ะ
ครับ
อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนค่ะได้พัฒนาเจ้าของกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมจิตอาสาธารณะค่ะ จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สร้างจิตสำนึกในการซอยเหลือชุมชน สังคมและประเทศชาติค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่สำคัญสำคัญภายในงานก็ประกอบไปด้วยขบวนอัญเชิญเครื่องหมายเยาวชน พระราชทาน การถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การมอบข้อเสนอ มติมัชชาของเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามประจำปี 2568 การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเด็กและเยาวชน ดีเด่นเมืองมหาสารคาม และบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ ประจำปี 2568 การมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลต้นแบบทำความดีเพื่อแผ่นดิน การกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนของเด็กและเยาวชน การแสดงพลังร่วมกันขับร้องเพลงเยาวชนแห่งชาติ การจัดแสดงนิทรรศการผลงานของสถานศึกษาต้นแบบ และก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ
เป็นเวทีที่ให้น้องๆหนูๆนะทุกพื้นที่ได้แสดงความสามารถอันนี้เป็นความสามารถที่น้องๆทางมหาสารคามได้มาแสดงให้เห็นกัน
ค่ะ
ก็มีรางวัลการันตีพร้อมเด้มอบรางวัลให้กับบุคคลที่ทำความดีคนดีศรีมหาสารคามนะครับ
ค่ะ เด็กๆก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของชาติเฮานะคะเพื่อที่อนาคตเนี่ยก็จะได้ไปสร้างคุณประโยชน์
ครับ
หรือว่าสร้างความดีให้บ้านเมืองของเราเจริญค่ะ